สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างตัวจากเอ่อจุดที่อาจจะไม่มีต้นทุนเลยนะคะ โดยอิงจากแนวทางที่น่าสนใจในถีบตัวเองจากความจนก้าวทางลัดชีวิต
ครับ เป็นคู่มือที่ให้ขั้นตอนค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ตั้งแต่เรื่องความคิดไปจนถึงเอ่อการลงมือทำ
ใช่ค่ะ มี เก้า ขั้นตอนเลย วันนี้เราก็อยากจะมาลองเจาะลึกแนวคิดเหล่านี้กันว่า เอ๊ะ แก่นสำคัญมันคืออะไร แล้วเราจะเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้าง จุดแรกที่เขาเน้นเลยนะคะ คือขั้นที่ หนึ่ง เข้าใจและยอมรับว่าเราจนจริง เขาบอกว่าไม่ใช่ให้โทษโชคชะตา แต่ให้ยอมรับเพื่อจะได้รู้ว่าต้องสร้างเองทั้งหมด เอ่อทำไมการยอมรับตรงนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
อืมน่าสนใจมากครับ ที่เริ่มจากข้างใน คือการยอมรับความจริงตามแนวทางนี้นะครับ มันเหมือนการเอ่อปลดล็อกทางความคิดก่อนเลย
ปลดล็อกความคิด
ครับ เหมือนเป็นการบอกตัวเองว่า โอเค นี่คือจุดเริ่มต้นนะ เราต้องสร้างเองไม่รอใครแล้ว มาเป็นจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ครับ เหมือนมี growth mindset แบบนั้น
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอเรายอมรับความจริง ตั้งหลักความคิดได้แล้ว ขั้นที่ สอง ก็คือ เปลี่ยนตัวเองก่อน เช่น ตื่นเช้าขึ้น ควบคุมการใช้จ่าย ฝึกความอดทน แล้วก็สร้างนิสัยทำให้เสร็จ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ จะส่งผลยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆ เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละครับ คือการสร้างเอ่อวินัย
วินัย
ใช่ครับ แล้วก็ความอดทน มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดเงินอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างพื้นฐานนิสัยที่แข็งแรงพอจะไปต่อได้ยาว
อืมอืม
ๆ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมกับขั้นที่ สาม พอดีเลยครับ คือเรียนรู้ให้ไวที่สุดเท่าที่ไม่มีเงินจะเรียนได้
แล้วการเรียนรู้แบบไม่มีทุนนี่มันจะทำยังไงได้บ้างคะ ในทางปฏิบัติ
แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำพวกทรัพยากรฟรีหรือที่ถูกมากๆครับ เช่นห้องสมุด เดี๋ยวนี้ก็มีเอ่อ YouTube ดีๆ ที่ให้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ ใช่มีเยอะมาก
หรือแม้กระทั่งใช้ เอ ไอ ช่วยหาข้อมูลก็ได้ ประเด็นสำคัญคือต้องโฟกัสไปที่ทักษะที่ตลาดต้องการที่พอจะแบบเอาไปเริ่มสร้างรายได้ได้จริง
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ๆ ก็อาจจะเป็นพวกกราฟิกง่าย ๆ เขียนโค้ดเบื้องต้น หรืองานช่างเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรพวกนี้ครับ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตรงนี้นี่สำคัญมาก
โอเคค่ะ พอเริ่มมีทักษะบ้างแล้ว แต่ทุนยังไม่มี ขั้นสี่เขาบอกให้ขายแรง ขายสมอง ขายเวลาทำงานอะไรก็ได้ที่สุจริตไปก่อน เช่นส่งของ ล้างจาน อันนี้คือให้หาเงินอย่างเดียวหรือมีอะไรซ่อนอยู่คะ
มีมากกว่านั้นครับ คือหัวใจสำคัญคือต้องมองงานพวกนี้ ไม่ใช่แค่รับจ้างหาเงินไปวันๆนะ
ค่ะ
แต่มันคือห้องเรียนภาคปฏิบัติของเราด้วย ต้องพยายามเรียนรู้จากงานให้ได้มากที่สุด ควบคู่ไปกับการฝึกทักษะที่เราเรียนมาในขั้น สาม นั่นแหละครับ เพื่อเตรียมพร้อมยกระดับตัวเอง
อ๋อ คือทำไปเรียนรู้ไปสะสมประสบการณ์ไปด้วย
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วพอเริ่มมีรายได้เข้ามาบ้าง ขั้นที่ ห้า จัดการเงินแบบคนไม่มีทางเลือก เขาเน้นเลยว่าต้องออม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันที ห้ามฟุ่มเฟือย แต่ในชีวิตจริงคนรายได้น้อยๆ มันจะทำได้จริงเหรอคะ หรือต้องคิดยังไง
อืม อันนี้เป็นประเด็นที่ท้าทายจริง ๆ ครับ แต่ในแนวทางนี้เขาเหมือนจะบอกว่ามันไม่ใช่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็น
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ อาจจะต้องเริ่มจากเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ก่อนก็ได้ แต่ต้องสร้างนิสัยการเงินส่วนนี้ไว้เลยทันที แล้วก็ต้องเข้มงวดกับการใช้จ่ายมากๆ แยกให้ออกระหว่างจำเป็นกับอยากได้ แล้วก็พยายามหาทางใช้เงินต่อเงิน
ใช้เงินต่อเงิน เช่นอะไรคะ
เช่น อาจจะซื้อเครื่องมือมือสองที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อให้เราทำงานได้ดีขึ้น หาเงินได้มากขึ้น ไม่ใช่ซื้อเพื่อความสบายหรือตามแฟชั่นครับ
เข้าใจค่ะ พอเราเริ่มจัดการเงินได้ เริ่มมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆ ก็มาถึงขั้นที่ หก ใช้เทคโนโลยีช่วย กับขั้นที่ เจ็ด เริ่มมีทุนต้องกล้าลงมือ สองขั้นนี้มันทำงานร่วมกันยังไงคะ
เทคโนโลยีในขั้น หก เนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องทุ่นแรงหรือคานงัดครับ อย่างสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นทั้งเครื่องมือเรียนรู้จากขั้น สาม ช่องทางหางานเสริมขั้น สี่ หรืออาจจะใช้เป็นช่องทางขายของออนไลน์เล็ก ๆ ได้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
พอเราเริ่มมีเงินออมจากขั้น ห้า แล้วใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มรายได้ มันก็จะมาถึงจุดที่ต้องกล้าในขั้นที่ เจ็ด คือการลงทุนครับ
ลงทุนในอะไรคะ หุ้นเหรอคะ
เออเขายังไม่ไปถึงขั้นนั้นครับ สิ่งสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเลยคือต้องลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ
ลงทุนในตัวเอง
ครับ เช่น อาจจะยอมจ่ายเงินซื้อคอร์สเรียนดีๆ ที่เข้มข้นขึ้น หรือซื้ออุปกรณ์ที่ดีขึ้นมาหน่อย เพื่อให้เราทำงานได้มีคุณภาพมากขึ้น หารายได้ได้สูงขึ้น ก่อนที่จะไปคิดเรื่องการลงทุนรูปแบบอื่น ๆ ครับ
อ๋อ เพิ่มศักยภาพตัวเองก่อน พอเราเก่งขึ้น มีทุนมากขึ้น ก็มาถึงขั้นที่ แปด มีมากขึ้น ต้องสร้างมากกว่าเดิม อันนี้คือการเปลี่ยนจากการหาเงินด้วยตัวเองเป็นสร้างระบบขึ้นมาใช่ไหมคะ ระบบในที่นี้มันหน้าตาเป็นยังไงได้บ้างคะ
ใช่ครับ นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย จากเดิมที่เราใช้แรงงานตัวเองเป็นหลัก ก็เริ่มสร้างสิ่งที่แบบว่าทำงานแทนเราได้
อืม
สำหรับร้านค้าออนไลน์เล็ก ๆ ของเรา หรือถ้างานเยอะขึ้น อาจจะเริ่มจ้างคนมาช่วยงานในส่วนที่เราไม่ถนัด หรือสร้างคอนเทนต์อะไรที่มันสร้างรายได้ให้เราเรื่อย ๆ ได้ เป้าหมายคือปลดปล่อยเวลาและแรงงานของเราเอง เพื่อไปโฟกัสกับการเติบโตในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นครับ
ซึ่งก็ต้องกลับไปเรียนรู้อีกใช่ไหมคะ เรื่องบริหารจัดการ
ถูกต้องครับ การเรียนรู้ในขั้น สาม มันต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ เลย
และสุดท้ายค่ะ ขั้นที่ เก้า รู้ว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่เงินทำไมขั้นนี้ถึงสำคัญที่สุดคะ ทั้งๆที่เรากำลังพูดเรื่องการสร้างตัวจากความจน
เพราะว่าตลอดทาง แปด ขั้นตอนที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันเหนื่อย มันท้อ มันไม่ง่ายเลย
ค่ะ จริง
การที่เรามีเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าแค่ตัวเลขในบัญชี เช่นทำเพื่อครอบครัว อยากมีอิสระ หรืออยากสร้างอะไรบางอย่างที่มีคุณค่า มันจะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงนะครับ
อืม เชื้อเพลิง
ใช่ครับ ที่ทำให้เรามีแรงฮึดสู้ต่อไปได้ในวันที่มันยากลำบากจริง ๆ เหมือนคำคมจากแหล่งข้อมูลที่ว่า ฉันเกิดมาลำบากเพื่อได้ภูมิใจตอนลุกขึ้นได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพื่ออยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิต มันคือการหาความหมายในสิ่งที่เรากำลังทำครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ สรุปแล้วมันคือการเดินทางที่เป็นขั้นเป็นตอนจริง ๆ นะคะ ต้องสร้างโมเมนตัมต่อเนื่องตั้งแต่ปรับความคิดสร้างนิสัย เรียนรู้ ลงมือทำจัดการเงินลงทุน ใช้เทคโนโลยีช่วย แล้วก็สร้างระบบขึ้นมา สุดท้ายก็ต้องยึดโยงกับเป้าหมายที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเงิน
ใช่เลยครับ แต่ละขั้นมันส่งเสริมกันจริง ๆทำให้เกิดเป็นแรงส่งไปข้างหน้าได้
แนวทางนี้ก็ให้วิธีออกจากความจนได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะว่า แล้วพอเราหลุดพ้นจากความยากลำบากมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายใหม่ หรือแนวคิดที่เราต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม เพื่อจะรักษาระดับความเป็นอยู่ตรงนั้นไว้ แล้วก็พัฒนาต่อไปได้ โดยไม่กลับไปที่จุดเดิมอีก
อืม นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าคิดต่อจริง ๆ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องไปขบคิดกันต่อเองนะคะ